สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะพี่พี่ๆขาใครที่กำลังมองหารถเก๋งไปใช้งานในครอบครัวสักหนึ่งคัน ลองดู Vios Gen สามของเกดได้เลยค่ะ วันนี้ได้เป็นตัวรุ่นท็อปในงบราคาประหยัดค่ะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะพี่พี่ๆขาอยู่กับเจ้ารถ Toyota Vios ค่ะ หนึ่งจุดห้า รุ่นตัว G นะคะ มาในรุ่นโฉมของตัวปี สองพันสิบสี่ ตัวเกียร์ระบบออโต้ราคาหน้าป้ายในวันนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ วันนี้คลิปนี้มีราคาดีราคาโปรโมชั่นให้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมมาพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับรถคันนี้ เป็นรถเข้าใหม่นะ ภาษีพรบหกแปด แล้วเรียบร้อยค่ะ สีเนี่ยเสมอสวยรอบคันไฟด้านหน้าของเขานะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึกแต่อย่างใดค่ะ ชุดสีเนี่ยบางๆเดิมๆกันแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ช่วงล่างระบบเกียร์ระบบเบรกต่างๆนะคะ ทีมช่างของเกตเนี่ยมีการตรวจเช็คให้แล้วนะคะ เรียบร้อยคันนี้พร้อมใช้งานกันเลยค่ะ เครื่องยนต์เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซิน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าก็ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดค่ะสำหรับตัวฝากระโปรงนะคะเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานสติกเกอร์นะคะควรระวังเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะคะ แล้วแล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆค่ะอย่างที่เกดแจ้งนะคันนี้สีบางมากๆเลยพี่ๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อของเขานะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานมา มาพร้อมกับตัวดิสเบรกนะคะ ที่มีมาให้แบบสี่ล้อกันเลยค่ะ สำหรับตัวภายในนะคะ จะได้เป็นตัวภายในตกแต่งเป็นตัวโทนสีเบจเบาะเป็นตัวเบาะหนังโทนสีเบจทุกแถวตอนค่ะแผงข้างประตูจะเป็นสี two-tone กันแบบนี้นะคะ ในส่วนตัวโครงสร้างรถยนต์นะคะ ฝั่งซ้ายมือพวกหัวน็อตด้านข้างประตูต่างๆนะคะ หรือว่าสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าขาแผ่นเพจไม่มีรองสีใดพ่นทับค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภายในลูกค้าขาเรามาดูภายในกันบ้าง ภายในจะตกแต่งเป็นตัวสี two-tone นะคะ มีแอร์แบ็กให้คู่หน้า เครื่องเล่นนะคะที่เป็นตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมจากโรงงาน เล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้ค่ะ มีพอร์ตเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะแอร์นะคะจะได้เป็นตัวแอร์ระบบออโต้แล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอแสดงผลอยู่ในตำแหน่งนี้ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้ดีไซน์เป็นขั้นบันไดค่ะสำหรับตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีแอร์แบ็กให้คู่หน้า วันนี้ลูกค้าขาราคาดีราคาโปรโมชั่นเลย Vios Gen สามนะคะ ตัวท็อปของเกตนะราคาหน้าป้าย สองเจ็ดแปด อี พี นี้เอาไปแค่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ศูนย์สามห้าศูนย์หกสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ไปลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันต่อบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของตัวด้านหลังของตัวรถนะ เกบอกเลยว่ารุ่นโฉมเนี่ยตัว Gen สามนะคะก็จะมีความสปอร์ตเพิ่มขึ้นโฉบเฉี่ยวเพิ่มขึ้นนะคะ ด้านล่างด้านหลังนะคะ จะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ระยะถอยหลังให้นะคะ สองจุดสอง ตำแหน่งค่ะ สำหรับตัวภายในนะคะ ห้องเก็บสัมภาระคือกว้างเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะไม่มีการเจาะตัวรถติดตั้งถังแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอนรอยเม็ดอาร์คด้านท้ายนะคะ หรือว่าหัวด้านท้ายต่างๆคันนี้ไม่มีการไขใดๆค่ะ รับประกันโครงสร้างรถยนต์นะคะ รับประกันประวัติรถยนต์ของเราเนี่ยในส่วนตัวโครงสร้างเลขเครื่องเลขถังนะคะ ระบุในสัญญาซื้อขายอย่างชัดเจนค่ะ มาลูกค้าขาเรามาต่อฝั่งขวามือกันบ้าง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของคนขับนะคะ จะไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นโซ่ใดๆสติกเกอร์บอกลมยางอยู่ครบทั้งหมดค่ะรอยเป็นอาร์นะคะยางขอบประตูทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันทั้งสองฝั่งค่ะหัวและข้างประตูไม่มีการไขคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคันกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะสี่บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ค่ะกระจกมองข้างสามารถปรับมุมมองนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าแล้วก็มีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะพี่ๆท่านใดดูมาถึงตอนนี้แล้วแล้วอยากได้ Vios Gen สาม ในงบราคาพิเศษค่ะจากสองเจ็ดแปดเลยแค่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สามารถสอบถามได้เกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ได้โปรโมชั่นนี้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆขาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ